ช่องรัังทอสวัสดีครับคลิปนี้เป็นเนาทางทรัฐบาลไทยของอาจารย์เลยดมงวดวันที่1ธันวาคม2567แนวทางทรัฐบาลไทยงวดนี้เม่งรูด8จอบ86 89และ82ชุด3ตัว186 189 และ082ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจารย์ในทีมเรือนนาคาเป็นเพียงแนวทาง,งเท่านั้นนะครับเลขนี้เข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังปงถูกหมยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ